ยายก็จะปรุงใส่เกลือ ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำปลานิดหน่อยให้มันหอม ใส่ชูรสลงไป แล้วก็ผัด ผัดกะหล่ำยายจะไม่ใส่น้ำตาลนะเพื่อนๆ เพราะกะหล่ำมันหวานอยู่แล้ว อันนี้คือไข่ขาวที่เหลือจากทำสังขยานะทุกคน ทำสังขยาเราจะใส่แต่ไข่แดง ส่วนไข่ขาวเราก็ ถ้าไม่เจียวเราก็เอามาผัดผักแบบนี้แหละเพื่อนๆ กบไว้ กบไว้รอให้ไข่ขาวสุก คน ไข่ขาวก็สุกแล้วนะทุกคน ไข่ขาวสุกทั่วแล้วนะเพื่อนๆ มันจะจืดชืดเลี่ยนไป ยายจะใส่พริกขี้หนูแดงลงไป ตัดเลี่ยนนะเพื่อนๆ ตัดเลี่ยน เสร็จ ปิดแก๊ส ผัดกะหล่ำไข่ขาวของยายก็เสร็จแล้วนะทุกคน ถ้าทุกคนจะเอาไข่ขาวไปเจียวก่อนก็ได้นะ เจียวแล้วคลุกๆๆให้มันสุกก่อน แล้วค่อยผัดผักให้เสร็จแล้วค่อยเอามาคลุกกับผัดผักอีกทีหนึ่ง อันนั้นก็อร่อยนะ แต่ว่ามันหลายขั้นตอน ยายชอบขั้นตอนเดียวแบบนี้ง่ายๆนะทุกคน มากินข้าวกันค่ะ